สวัสดีครับผม Nut Drive หกแปด จากเพจ Nut Drive หกแปด แต่งรถชุดแต่งรถยนต์ลิขสิทธิ์แท้จากค่ายเตอร์สตูดิโอนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็กำลังยืนอยู่กับรถ Mitsubishi Xpander ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้นำชุดแต่ง Laiken นะครับ มาเสริมหล่อให้กับเจ้ารถ Mitsubishi Xpander คันนี้นั่นเองนะครับ และเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับทราบถึงไฮไลท์นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยรถคันนี้ได้แต่งอะไรลงไปบ้างนะครับ ซึ่งชิ้นแรกก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับทำดีไซน์มาได้สปอร์ตนะครับ แล้วก็ดุดันเหมาะกับรถ Xpander คันนี้มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้อลูมิเนียมนะครับ ซึ่งกัดด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี เป็นยี่ห้อ Laiken นะครับ ซึ่งจะทำให้มีการรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับของสเกิร์ตชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ซึ่งตัวไฟ Daytime Running Light เนี่ยก็จะมีด้วยกันถึง สาม สเต็ปนั่นเองนะครับ ซึ่งสเต็ปแรกเนี่ยก็จะเป็นสเต็ป Daytime Running Light นะครับ ซึ่งส่องสว่างในตอนกลางวันนะครับ คนที่อยู่ข้างๆตัวรถนะครับ ได้มองเห็นนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยได้standby ตลอดเวลานะครับ และสเต็ปที่สองครับจะเป็นสเต็ปไฟหรี่ลงในตอนกลางคืนนะครับ หรือเมื่อเราเปิดไฟหรี่นะครับให้กับตัวรถหรือเปิดไฟให้กับตัวรถนะครับ ก็จะทำให้ไฟ Daytime Running Light เนี่ยเขาหรี่ลงนะครับ เพื่อไม่เป็นการที่จะไปรบกวนสายตาของรถที่สวนมาจากด้านหน้านะครับ และสเต็ปที่สามเนี่ยก็จะเป็นสเต็ปของไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเขาก็จะกระพริบตามไฟเลี้ยวของตัวรถจริง ๆ นะครับ ท่าเดิมแล้วก็ในส่วนชิ้นต่อไปของเราก็คือสเกิร์ตข้างนั่นเองนะครับ ซึ่งสเกิร์ตข้างของทางค่ายเนี่ยก็จะเป็นการตัดด้วยสี two-tone เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ เป็นสีตัวรถแล้วก็สีดำด้านนะครับ แล้วก็เสริมความโดดเด่นด้วยสติ๊กเกอร์เส้นแดงนะครับ แล้วก็มาถึงสเกิร์ตชิ้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นสเกิร์ตชิ้นหลังนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงจุดไฮไลท์ก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวท่อไอเสียซึ่งเป็นดีไซน์ไฮไลท์ของทางค่ายเขาเลยนะครับ เป็นท่อแฝดเหลี่ยมคู่นะครับทำให้รถ Xpander คันนี้มีดีไซน์ที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้เราก็รีวิวหมดทั้ง สี่ ชิ้นแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับ แล้วก็รถ Mitsubishi หล่อๆ คันนี้นะครับ จากบริษัท อาร์ เอ็ม เอ นะครับ ก็คือ Mitsu อาร์ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับ สาขาถนนพระราม สี่ ลุมพินีนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ชุดแต่งหล่อๆนะครับ จากบริษัท ที เอ็ม ซี Auto Work ของเรานั่นเองนะครับ ถ้างั้นวันนี้คลิปนี้เราก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บอกแล้วเรื่องชุดแต่งให้ไว้ใจผม